คณะผู้สังเกตการอาเซียนหรือว่า AOT ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่หมู่บ้านเปรยจันทร์ของฝั่งกัมพูชา แล้วบอกว่าทุ่นระเบิดที่อยู่ตามแนวชายแดนเนี่ยไม่ใช่ของใหม่นะครับอาจจะเป็นของที่หลงเหลือจากการสู้รบครั้งก่อนหน้านี้นะครับขณะเดียวกันครับ
ค่ะ
เมื่อวานนี้เห็นบอกว่า ผู้เสียชีวิต1คนที่กัมพูชาอ้างว่าถูกทหารไทยยิงเสียชีวิตเนี่ยเผาศพไปแล้วนะครับแต่เดี๋ยววันนี้มาจับโป๊ะกันมันมีเพจดังเพจหนึ่งจับโป๊ะอยู่เมื่อวานนี้ครับเจ้าที่ฝั่งกัมพูชาได้เชิญคณะผู้สังเกตการอาเซียนหรือว่า AOT นำโดยมาเลเซียครับไปสอบถามข้อเท็จจริงจากคนกัมพูชาที่อยู่ในศูนย์พักพิงผู้ลี้ภัยในหมู่บ้านเปรยจันทร์นะครับ ฝั่งตรงข้ามบ้านหนองยาแก้วนั่นเอง และก็พาไปดูร่องรอยความเสียหายที่กัมพูชาก็อ้างบอกว่าถูกไทยโจมตีนะครับซึ่งไอ้พวกหลักฐานพวกนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาสร้างขึ้นมาเองหรือเปล่านะ สื่อของรัฐบาลกัมพูชาครับก็ลงพื้นที่ทำข่าวอ้างคำพูดของชาวบ้านกัมพูชาบอกว่าคนไทยเปิดฉากยิงก่อน ขณะที่ชาวกัมพูชากำลังพักผ่อนอยู่ในบ้าน ใกล้พื้นที่ที่ทหารไทยวางแนวลวดหนามห่างกันแค่ประมาณ20 เมตร แล้วก็อ้างบอกว่าทหารไทยใช้ปืนกลยิงเข้ามาแต่ทหารกัมพูชาไม่ยิงตอบโต้แม้แต่นัดเดียว โอ้โหดูสิครับ
อืม
เล่าความเท็จให้กับ คณะผู้สังเกตการอาเซียนแบบนี้ตอแหลดูสิ ส่วนคลิปนี้ครับชาวเน็ตกัมพูชาแชร์กันเยอะมากเลยบอกว่าคณะ AOT หรือว่าคณะผู้สังเกตการอาเซียนกำลังเดินไปที่วัดซึ่งอยู่ในพื้นที่เดียวกับแคมป์ครับ เพื่อดูสถานที่จัดงานศพของคนกัมพูชาที่เสียชีวิต1รายนะครับเห็นบอกว่าเผาศพกันช่วงเย็นของเมื่อวานนี้แล้วครับ สำหรับผู้เสียชีวิตครับบอกว่าเป็นผู้ชายอายุ36 ปีสื่อกัมพูชาบอกว่ายังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลที่ชัดเจนนะครับว่าผู้ตายเป็นใครกันแน่แต่มีญาติมารับศพไปเผาแล้ว ส่วนผู้บาดเจ็บ3คนเมื่อวานนี้เจ้าที่กัมพูชาก็พาคณะ AOT เข้าเยี่ยมเช่นเดียวกันครับ ซึ่งตอนนี้ถูกส่งตัวไปรักษาต่อที่กรุงพนมเปญแล้ว คุณผู้ชมครับเพจดังอย่าง Army Military Force เนี่ยไปจับโป๊ะครับบอกว่าโป๊ะแตกเพราะอะไรรู้ป่ะ เหม็นการละคร1 ใน 3 คนที่บาดเจ็บเนี่ยนะที่บอกว่าอยู่ในห้อง ICU มันนอนอมยิ้มอยู่อ่ะ มีภาพเห็นชัดเลยนะครับว่าเหมือนกำลังอมยิ้มถ้าเจ็บจริงอ่ะ มันจะยิ้มออกเหรอคนเจ็บอ่ะใช่ป่ะเนี่ยครับแล้วก็บอกว่าอยู่ในโรงพยาบาลมิตรภาพกัมพูชาญี่ปุ่นมงคลบุรี ขณะเดียวกันมีอีกกระแสหนึ่งครับยืนยันบอกว่าทางผอ.โรงพยาบาลสาธารณสุขจังหวัดบันเตียเมียนเจยของกัมพูชา ออกมาชี้แจงครับว่า ไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับ
อืม
ตกลงยังไงเนี่ยเอา โอ้ตกลงมีคนตายจริงหรือเปล่า แล้วก็พยายามจะประกาศปาว่ามีคนตายจากเหตุการณ์ที่ถูกทหารไทยยิงนะครับ เพจดังเพจเนี้ยเขาแบบติดตามมาตลอด แล้วเขาบอกว่าไปจับโป๊ะมาได้ครับหลายเรื่องด้วยกัน ขณะที่สื่อในมาเลเซียครับลงข่าวอ้างอิงคำพูดของดาโตเสรีโมฮัมหมัดฮัสซันครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศมาเลเซีย เรื่องทุ่นระเบิดที่ทหารไทยเหยียบจนขาขาดเป็นขาที่7นะครับ ว่าคณะ AOT ในไทยและกัมพูชารายงานว่าทุ่นระเบิดเหล่านี้ไม่ใช่ทุ่นระเบิดที่วางใหม่นะครับแล้วก็บอกว่าเพิ่งจะวางสายจากรัฐมนตรีต่างประเทศของไทยก็คือคุณเสียศักดิ์พวงเกตแก้ว โดยคณะ AOT บอกว่าไม่ได้ประจำการอยู่ตามแนวชายแดนแต่กำลังสังเกตการณ์แล้วก็รายงานข้อเท็จจริงในพื้นที่ไปยังฝ่ายที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่องนะครับ ความหวังของทางฝั่งของรัฐมนตรีต่างประเทศมาเลเซียเนี่ยก็บอกว่าอยากให้ทั้งสองฝ่ายสงบลงและก็สานต่อการเจรจาสันติภาพต่อไปครับ เรื่องนี้ก็อาจจะขัดกับความรู้สึกนะอย่างที่บอกไปแล้วทางฝั่งไทยเนี่ยถ้าสมมติว่ามีอะไรยืนยันได้นะว่าไอ้ทุ่นระเบิดที่มีการวางแล้วทหารไทยไปเหยียบจนขาขาดเนี่ยเป็นทุ่นระเบิดใหม่เราก็ต้องชี้แจงโต้กลับไปเหมือนกันนะครับเราปล่อยให้เขาแบบเข้าใจหรือว่ามีการพูดถึงแบบนี้ไม่ได้นะ ล่าสุดเมื่อคืนนี้ประมาณ 4 ทุ่มได้ นายกอันวาอิบราฮิมของมาเลเซียครับทวิตข้อความใน X หรือว่า Twitter นะครับบอกว่าได้โทรไปพูดคุยกับฮุนมาเน็ตแล้วก็นายกอนุทินแล้วนะครับ เพื่อหารือเกี่ยวกับพัฒนาการล่าสุดของความพยายามสันติภาพหลังมีเหตุการณ์ชายแดนเกิดขึ้นอีกนะครับ เนื้อหาโดยรวมก็คือ ทั้งสองคนก็คือฮุนมาเน็ตแล้วก็นายกอนุทินได้เสนอแนะ ให้การตอบรับเชิงบวกแล้วก็ยืนยันถึงความมุ่งมั่นที่จะหาทางออกโดยสันติตามที่ตกลงกันไว้ที่มาเลเซียเมื่อวันที่ 26 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ซึ่งนายกมาเลเซียแสดงความพร้อมครับบอกว่าพร้อมเลย ที่จะดำเนินการในบทบาทที่จะช่วยอำนวยความสะดวกในเส้นทางสู้สันติภาพของทั้งสองประเทศต่อไปครับ ไม่ใช่แค่ในฐานะประธานอาเซียนเท่านั้นนะ ยังทำในฐานะที่เป็นพันธมิตรแล้วก็เพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดกันด้วย นี่ครับก็กลายเป็นเรื่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็คงจะมีซุ้มเสียงอะไรต่างๆออกมามากขึ้นแล้วก็ตอนนี้หลายๆคนก็รอท่าทีของโดนัลด์ทรัมป์ด้วยเนาะ